นี่เธอตอนนี้สับมึงดู
แล้วหอยทะเล
บอกว่าชูขัวกบกันเหรอล้างโอ้ย
หอยนาว
มันปวดขีด มันลูกใหญ่นะ
อันนี้คือขั่วหอยนะคะทุกคน แต่ยังไม่เห็นหอยเลย
หอยไม่มี
ไปเยื่องเขียดอ่ะ
จะลงจะแรงอะอยากลงจะลง
แรงลงไปเยื่องเขียดแล้วยังไง
เมื่อคืนนี้ได้กี่อัน
ไปเยื่องเขียดไอ้พายมึงนอนซะพอนเอาไป
แมงกิเลสไม่มีปะ
ไม่มี โบเบ
ได้อยู่กำหนึ่งไปเก็บในหมึกแดงมากิน
มันคือทรงเปลืองเลยวะ
ในหมึกแดงหลาย
ฉันไปก่อนสิ
บ้าตีฉันก็ต้องไปก่อนเลยนะหัวมันอยู่ทางฝุ่น
มึงเอาของมึงใส่แม่บ่
ให้ให้ให้จะไปนี่แหละ
บอไปเยี่ยงอยู่หน้าโคแล้วก็ไปหน้าป้าแตงแล้วก็ไปหน้าพายเฮาพายแฮมเลย
โน
นี่นี่นะทุกคนเราจะขี้เหือกันนะคะ
จักเดี๋ยวสั้น
อันนี้คือคนพายเหือนะคะ
มาก่อนไปเรื่องกันมาพอนเนี่ยมาอีจืดให้มันอยู่ห่าง
กูได้แล้วกูที่ลงที่ไหนบักเหลืองๆกูก็ต้องกี่ต้อมอยู่อะ
เออตัวเอง
What the ยวงยวงยวงมันก็ไม่
เอ้ยไปแต่ที่จมกูอยากน้ำเขา
อย่าติ้ง
อีพรมึงยืนหายัง
นิ่งนิ่ง
อีพรมึงยืนหายัง
นิ่ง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 
นี่นะคะ
โอ้ยมันเลยพรมึงถ่ายดิ
เรือจะจมนะคะทุกคน
เอ้ยมึงอย่ามึงอย่าหัน
อันนี้คือคนนะคะทุกคน
คนอืมอืมอืมน้ำข่าวอืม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 ใหญ่
โอ้
อะไร
อืมอืมมันก็เหม็นเหม็นแท้อืมอืม
อย่าพาตีห้ามมาตื้นๆน่ะ
บ่ได้ตื่นก็ไปอยากตกได้
ใช่ก็ยันปิง
ไปช็อตกุ้งที่ไหนเนาะ
ไปชันพายฉันพุน
มันบ่เห็น
บ่มีเหรอ
ไม่ มันแป้นทางนี้มันจะมาอยู่ยังไง
เขาบอกว่า
อย่าเผาเด้อ
อย่างเอาอะไรกันแล้ว
อย่าเผาเด้อเข้า ยืนยืน
โอ้โหเปียกตีนภูเขา
เปียกคือกัน
เนาะจับเออขึ้นมา นั่น
นั่นดึงกูดึงดึง
ทางแล้วมึงเห็นแฟนอยู่
ทุกคนนะคะ แล้วก็ยังเหลืออีกคนนะคะ ทุกคน อันนี้เขาก็จะไปรับเนาะเขาก็ใส่ในพายแบบนี้
ไม่เอวค่ะเขาขอตัวนี้แนวไหลจ่าย
ไอ้ไม่น่าจมน้ำเลยนะ
แห้งใส่กล้องจะโง่เลย
นั่นไงมันมันลุก
เพราะปกติไม่ได้ลงหอยพี่แล้วน้ำขึ้นเหลือหน่อยเดียวบ่จุดเดียวนะ
ขึ้นจ้าคุณนายขึ้นดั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 นสิดันดันโอ้ให้ช่วยกันให้ช่วยกันทุลักทุเลนี่นะ
นั่นคือการประจนภัย
เตรียมขนมมาหน่อย
มึงก็ไปชื่อใช่ จะไปยากอะไรล่ะสาย
อืมเราก็ต้องไปหาหน่อไม้เนาะ
กูซับให้ก็ได้เตรียมตั้งหลายดวงหมูวะซับทำไมบ่ได้เนาะ
มันจะสัมผัสกับตัวเองค่ะโอ้ยบุพี่พายสักหน่วย
เดี๋ยวสิพาซับเบิ่งอ่ะมันบ่ให้ยืนยืนก่อนอย่าเผามา
หนักปะหนักเฮือหรือหนักคน
มาเครือเถอะ
เอาละขอบใจเลยค่ะ
มาใส่บริการ